สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาดูป่าคาโนล่าจ้ะ ตอนแรกว่าจะเดินไปแบบ นู้นฉันเดินมาจากทางนู้น ฉันเดินมาจากทางนู้น ฉันว่าจะเดินขึ้นไปทางนี้ ไปดูว่ามันจะมีวิวสวยหรือเปล่าถ้าไปถ่ายคลิปจากข้างบนนั่นเนาะแต่ว่าขี้ข้านเดินแล้วจ้ะเหนื่อยดูว่าป่าใหญ่ใหญ่ เหนื่อยมาก มันขึ้นโนนด้วยจ้ะตรงนี้มันเป็นโนนเนาะนี่เนาะเห็นไหมเป็นโนน ไทยดูทุกปีแล้วจ้ะจนคนก็เบื่อแล้วเนาะไม่อยากดูกันแล้วเนาะ <laughs> คลิปไปเที่ยวก็ยังไม่ได้ตัดต่อให้ดูเลยจ้ะไปเที่ยวมีอะไรมั่งเนาะไม่ค่อยมีคนดูดอกจ้ะแต่ก็ เพื่อพี่น้องอยากดูด้วยเนาะคนสองคนจ้ะ สวยเนาะ กำลังบานจ้ะยอดกำลังวะๆเลย <laughs> แต่ว่าไม่เก็บของเขาจ้ะเราไปเก็บปลาที่เขาทิ้งเนาะปลาที่เขาแบบว่า ปลูกจากปีที่แล้วเนาะมันยังเหลี่ยอยู่ อันนี้ อย่าเก็บของเขาเลยถ้าเราเก็บคนหนึ่งมีคนเก็บเหมือนเราสัก100 คนเนาะ ปลาเขาก็หมดไปหลายจ้ะปลาดอกไม้เขาเนาะ ดอกไม้ดอกลับจ้ะลับ ดอกคาโนล่าจ้ะเนาะ ดอก กลิ่น เหม็นมากจ้ะดอกมัน ยอดมันก็จะอร่อยหวานเหมือนกวางตุ้งจ้ะอร่อยมาก เยอรมันวันนี้มีลมจ้ะมีเมฆ มีแดดเนาะฉันไปเดินเก็บผักมาไปไกลไกล สัก5 กิโลเห็นจะได้มั้งที่นี่ พอเดินขาเดินกลับมาแดดออกจ้ะแดดดีดีแต่ว่ามีลมหน่อยจ้ะหนาวหนาวหน่อยนึงเนาะ ดูพามาดูทางเข้าบ้านนิดนึงจ้ะดูเขียวมาแล้วดู ผักกลุ่มจากที่เป็นดอก ก็ ร่วงแล้วก็ใบออกด้วยเขียวนู่นทางไปสุสานเขียวแล้วด้วย ผักเสียนดู เนาะ ผักเสียนงามงามด้วยเป็นตุ่มๆอยู่ยังไม่เป็นดอกเลย <laughs> ยังงามเนาะ แต่ฉันไปเก็บใกล้ๆฉันไม่เก็บข้างบ้าน ดูว่าในป่าหนูก็มีในป่าหนูใครจะเข้าไปทำอะไรเนาะ ไม่มีหมาเข้าไปขี้ไปเยี่ยวดอกเนาะแต่ว่าไม่เก็บด้วยมันอยู่ใต้ต้นไม้เต็มเลยเขียวๆน่ะ ใช่ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดินพาไปเดินไปดูหน้าบ้านแป๊บหนึ่งจ้ะดอกไม้หน้าบ้านสวยว่าจะไม่ถ่ายดอกไม้ให้ดูแต่ก็อดไม่ได้เนาะมันสวยว่าข้างในเนาะผักเสียนเต็มไปหมดเลยจ้ะสนามเด็กเล่นเก่า เนาะ มันยังเป็นตุ่มๆอยู่ดอกมันอะยังไม่บานกำลังอร่อยเลยเนาะ เต็มเลย ถ้าวันหลังเก็บได้หนูเก็บข้างในเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เดินไปดูข้างในกัน โอ้นี่เก็บได้เก็บได้ข้างในป่าหนูเนาะ ไม่เคยเดินเข้ามาดูเลยจ้ะในป่านี่เก็บได้ไม่มีคนเนาะ ใครจะเข้าไปขี่ไปเยี่ยวในป่าหมาก็เข้าไปไม่ได้ดอกเนาะ ว่าโอ้โหในเต็มเลยเข้าไปข้างในหนูเขียวเต็มเลย ยอดว่างั้นเลยดู ยอดอัวทั้งนั้นเลย ไปดูดอกไม้กับบ้านกัน รถคันนี้เขาไม่ให้จอดก็มาจอด <laughs> เนาะ คือว่าโอ้โหทางไปบ้านผักเสี้ยนเต็มไปหมดเลย <laughs> ต้นไม้ก็เขียวแล้วดูว่าผักกุ่มเขียวแล้ว ผักกุ่มเขียวแล้ว ถ่ายดูบ้านติดทะเบียนรถเขา ดูว่ารอยดอกเกสรมันร่วงไอ้ผักกุ่ม เนาะ ดอกเมเปิลจ้ะ เกสรร่วงแล้วดูเหลืองเต็มเลยเนาะ นี่จ้ะบ้าน นี่ ดอกไม้สีน้ำเงินกำลังจะออกดอกเป็นตุ่มๆอยู่จ้ะ เนี่ย เนาะเดี๋ยวมันเป็นดอกเราจะพาดู แต่ว่าจะไม่ลงคลิป นี่คลิปจะไม่ลงอันนี้เด้อจ้ะจะลงแบบ ช่องดอกไม้ต่างหากจ้ะ นี่ ดอกทิวลิปบาน ลอย ตัดไปให้คนอื่นแล้วจ้ะตัดไปให้เพื่อน หลายอยู่โอ้เพื่อนบ้านด้วย เพื่อนบ้านจะได้สวยด้วยนี่เนาะ จะได้สวนสวยด้วยนี่ ดู ฝั่งนี้มันบานช้าเพราะว่าบ้านบังมันเนาะ ดอกทิวลิป ดอกอีอย่าลืมฉัน Forget me not สวยๆเนาะ สีอื่นก็มีแล้วจ้ะ เพราะว่าฉันซื้อมาปลูกแต่สีขาวไม่เป็นเนาะ สวยด้วยโอ้โห แดดออกบานแต่ว่าแห้งแล้งแทะ ไม่มีน้ำเนาะ ฉันกลับมามันเหี่ยวกันเนี่ยเมื่อวานกลับมาจากเที่ยวเหี่ยวฉันก็เอาน้ำมาใส่มัน <laughs> นะ โอ้ แห้งแล้งมากด้วยพื้นแห้งๆ ดอก Forget me not โอเคจ้ะพี่น้องพาดูหน้าบ้านนิดนึงเนาะ สวยนะ <laughs> พาดูความสวยนิดนึงเนาะโอลีตัดหญ้าเมื่อ 4-5 วันก่อนเนาะ ต้นนี้ไม่ได้ตัดช้าไปแล้วตัดสายไปแล้วถ้าตัดตอนนี้ไม่ได้แล้วเนาะ ดู โอเคจ้า ให้ดูหน้าบ้านนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ สวนดอกไม้จ้ะ สวนดอกไม้ ดูดอกนี่สีไม่เหมือนใคร โอเคจ้ะพี่น้อง ไปแล้วขอบคุณหลายๆจ้ะ มาอยู่ด้วยกันอยู่เนาะยังไม่ทิ้งกัน ช่องยังไม่ทิ้งช่องจ้ะยังอยู่ยังอยู่เนาะ ยังทำคลิปอยู่จ้ะ แต่ก็จะห่างๆเนาะ จะห่างๆจะไม่ทำบ่อย จ้าสวัสดีจ้า